เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับ FC 24 นะครับ เอราวัณ การ์นิเยยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเยี่ยมเลยนะใน part นี้ครับเราจะเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมในศึกฟุตบอลคาราบาวครับเย้าเยือนนะครับผมคาราบาวครับรอบรองจะเป็นเกมเย้าเยือนซึ่งในรายของอีกคู่นึงเนี่ยก็จะเป็นอาร์เซนอลกับสเปอร์ถือว่าเป็นเกมที่หนักมากๆครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะตกลงปรงใจนะครับว่าอาจจะได้ย้ายไปอยู่ทีมอื่นนะครับแต่ว่าอนาคตทุกอย่างมันก็ไม่ได้แน่นอนนะทุกคนไม่ได้แน่นอนเสมอไปแน่นอนว่าเราก็ยังคงจะต้องทำ quest ในส่วนของสัญญาปัจจุบันก่อนนะครับให้ครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลเนี่ยเราเลี้ยงบอลได้ถึงสามร้อยกว่าครั้งแล้วนะเขาต้องการแค่หนึ่งร้อยหกสิบครับลงเล่นนะครับผมเกิน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้เราลงเล่นทุกนัดเลยนะครับและก็ในส่วนของอันที่สามเนี่ยอันนี้สำคัญนะยิงประตูจากนอกกรอบเขตโทษให้ได้ถึงสิบห้าครั้งตอนนี้เรามาเกือบจะครึ่งทางเลยครับประมาณเจ็ดครั้งครับเหลืออีกราวๆแปดครั้งเพื่อจะให้ครบในการยิงจากนอกกรอบนั่นเองครับก็ถือว่าเราก็ต้องทำ quest ไปเรื่อยๆครับทุกคน เกมนี้กับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คครับเราก็จะกลับมาในนักเตะชุดใหญ่เราเหมือนเดิมครับทุกคนเรียกว่ามีสองตำแหน่งนะครับผมที่อาจจะ rotation อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าเป็นบอลถ้วยนะครับในส่วนของรายแบ็กซ้ายอย่างจามารุอิสวันนี้ได้ลงตัวจริงแล้วก็คริอันเซเบ้ครับแทนด้านของอารอนวาบิสซาก้าตำแหน่งแบ็กขวาก็ถือว่าเป็นการ rotation แบ็กขวาซ้ายเลยไปในตัวครับในเกมนี้ที่กูดิสันพาร์คสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณสองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมาย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับผมก็กระตุ้นกันก่อนเกมครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอื้อมเลยครับที่กำลังจะถึง จุดตัดสินแล้วนะ เรียกว่าเป็นรอบรองคาราบาวครับนะครับสองเกม เลกแรกที่กูดิสันพาร์ค เลกที่สองที่เซนต์เจมส์พาร์คครับเอาละครับผมเกมนี้ต้องมาดูครับว่าผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลจะทำได้ดีแค่ไหนเลยครับกับการบุกมาเยือนที่กูดิสันพาร์คและปีนี้เอเวอร์ตันก็ถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับเบโตตัวใหญ่ครับนี่ปัญหาของ นิวคาสเซิลแน่นอนเลยครับโอ้โหแล้วอ้อมขวามาเปเป้วนกลับมาที่โอนาน่า วนกลับเข้ามาด้านในจะยังยิงไม่ได้ครับโอนาน่าเจอจิ้มไปแล้วมาที่เอราวันฝากมาที่เอราวันเอราวันแตะเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วปั่นโค้งโอ้โห แม่ เรียกว่าถูกคำสั่งยิงจากนอกกรอบเขตโทษอยู่ด้วยครับก็เลยขอลองส่องและเบโต้เนี่ยทั้งใหญ่ทั้งแข็งบอกเลยว่าอันตรายและแทงออกมาจังหวะนี้เซเบ้ยังเก็บเกี่ยวมาเล่นได้ครับมาที่บูโน่เกวไรส์เมดิน่าฝากมาจังหวะนี้แล้วเราขอด้านขวาหลุดขึ้นมาเอราวัณจังหวะนี้เสาแรกโอ้โห แม่เลือกเล่นเสาแรกแต่ว่าชูบินยังกินไม่ได้ครับโอ้โหเซเบ้ฝากมาที่เอราวัณหลุดเลยครับเงยหน้าแล้วขวาก็ต้องเปิดแล้วคอนเข้ามาตรงกลางโอ้โหเพเตอร์สัน ยังควิดออกมาได้ครับแล้วแกมาถึงเอราวัณอีกแล้วออกวงนอกเอราวัณจังหวะนี้ speed เลยอาลับด้านหน้ามีได้ของอีซักจีจีเข้าซ้ายแล้วจังหวะนี้ฝากตรงกลางมาไปที่หน้ายิงไม่ได้โอ้โหจังหวะยิงมันเอราวัณพาออกวงนอกเอราวัณจังหวะนี้จีเข้าด้านในเอราวัณฝากอ้อมมาสวยๆกับที่ไอซักอีซักอีซักแล้วอีซักจังหวะนี้ยอดเข้าไปเสาโซ่ เลยไปออกเส้นหลังไปเลยบ่งเช็ดไปเดเลอาลีแล้วดูครับบอลมาถึงเดเลอาลีจะทำอย่างไรฝากอ้อมมาฟาติเติมมันๆจังหวะนี้วนเข้ามากดขวาแล้วโดเรียบร้อยเลยโอ้โหเอเวอร์ตัน โอ้คือวันนี้นิวคาสเซิลพยายามที่จะบุกแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเปิดแผลเอเวอร์ตันได้ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยโอ้โหใช้จังหวะอาซูฟาติเล่นกับเซเบ้หลายครั้งครับและครั้งนี้สำเร็จครับโอ้โหยิงอัดเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยเลย และก็หมดครึ่งแรกครับเป็นเกมที่ถือว่าโชคไม่ค่อยเข้าข้างฝั่งนิวคาสเซิลเท่าไหร่ครับคือบุกอยู่ฝ่ายเดียวตั้งแต่เริ่มครับแต่ว่าประตูขึ้นนำยังไม่มีกลายเป็นเจ้าบ้านเนี่ยครั้งเดียวมารู้เรื่องเลยครับเอาละครับผมว่ากันต่ออีก สี่สิบห้า นาทีครับนิวคาสเซิลจะต้อง เรียกว่าแผงฤทธิ์ให้ได้ครับเจอกับทางด้านของบิสก้าบิสก้าบังอยู่บิสก้าจังหวะนี้บิสก้าไม่ยอมแล้วมีสวนแน่ๆจังหวะที่ที่เอราวันเอราวันกาดิเยจีเข้าวงในฝากต่อไปที่อเล็กซานเดอร์อีซักอีซักหลุดขึ้นมากดแล้ว แม่เล่นง่ายไปหน่อยอีซักคือมาดื้อๆและยิงดื้อๆเลย อีซักแล้วเราขอด้านในจับได้แล้วเอราวันกดจังหวะนี้โอ้โหข้ามคานมันโดนใต้บอลไปหน่อย มาตินฝากมาสวยจังหวะนี้แล้ววนเข้าวงในดึงจังหวะเอราวันเอราวันหนีเอราวันหักโค้ยวันนี้ไม่ได้กดอีกทีและอีซักคือเกมรับของเอเวอร์ตันแอบแน่นเหมือนกันทุกคนคือผ่านบล็อกลำบากจริงๆ ของเอเวอร์ตันได้เตะมุมครอสมาตรงกลางมองเดบิราวมงดีด้วยครับ มาที่อาบิรอนแล้วจังหวะนี้เข้ามาวงในอีซักเราขอวงในมาสวยๆเอราวันเข้าซ้ายจังหวะนี้กดแล้วโอ้โหเสาไม่กินอีกโอ้โห ดวงไปไหนได้ของนิวคาสเซิล อุมาแบบดุดันมากครับจังหวะเมื่อกี้แต่ว่าเสายังช่วยไว้ได้ โอ้โหและโอนาน่าโอนาน่ายกจังหวะนี้บันเทิงแล้วไส้โอ้โหดิกโป๊ออกมาทันแทงต่อให้เบโต้ครับเบโต้นี่ ตัวตึง ฝากไปที่รีสช่องนี้โอนาน่ากดเต็มโคสองศูนย์เลยโอ้โหเอเวอร์ตัน โอ้เขาเฉียบมากครับวันนี้ คือเราต้องชมเขาอะนะ คือโอกาสเราเยอะครับแต่ว่าไม่เสาก็โดนปัดแต่ว่าเอเวอร์ตันมาเนี่ยอู้เขาเน้นๆเลยครับและดูจับปุ๊บมันโล่งด้วยจังหวะนี้ครับคือเหลือแค่กวาดิโอนแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยถามว่าโทษกองหลังได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอครับเพราะว่าเกมเราเปิดทุกคนเราดันขึ้นไปหมดแล้วเหลือแค่แผงหลังสามคนมันก็ประกบยากฮะ แล้วมาอีกแล้วยิงบุกยิงโดนสวนครับ ฝากขวาไปถ้า สามศูนย์ นี่จบเล็กสองไม่ต้องเล่นเลยครับเพเดอร์สันฝากมาแล้วแม็กดิวหักย้อนบันเทิงแล้วเรียบร้อยโอ้โหไม่น่าพูดเลย สามศูนย์ โอ้โห เอเวอร์ตันเกินไปครับตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิล โอ้โหหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วนะเนี่ย โอ้เอเวอร์ตันมาดีมากครับวันนี้ตัวรุกของเขาเรฟสอดซ้อนกันดีมากและเกมรับเราเนี่ยโอ้โหไปดันอยู่แดนหน้าหมดแล้วครับ และจบเลยครับโอ้โหเอเวอร์ตันแทบจะเท้าข้างหนึ่งไปสู่รอบชิงแล้วนะเพราะว่าโอ้โหผลห่าง สามศูนย์ ในเกมที่สองเนี่ยโอ้โหยากต่อนิวคาสเซิลมากครับแต่โอเคละทุกคนเราก็ต้องทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะฟื้นคืนในเกมที่สองให้ได้ครับ เรียกว่าห้องแต่งตัวก็เครียดนะทุกคนวันนี้ทุกอย่างมันดูไม่เป็นใจครับทำอย่างไรก็ไม่สามารถยิงเขาได้เกมรับก็ดูหลวมๆครับเพราะว่า อันนี้เข้าใจอยู่เพราะว่าช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราก็ดันแบบโอ้โหสุดปอกเหมือนกันนะสุดท้ายเนี่ยโอ้โหสามศูนย์และเลกที่สองเหนื่อยแน่ๆและในเกมถัดไปครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ถือว่ามีแอบสะดุดเหมือนกันนะโดยเราบุกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ สองสอง ครับ ในเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆเรานำก่อน สองศูนย์ นะครับแต่ว่ามาโดนยิงรวดในช่วงท้ายที่สองประตูเนี่ยถือว่าเสียหายนะครับ จะทำให้ความมั่นใจในเกมถัดไปมีปัญหาหรือเปล่าซึ่งในประตูแรกที่เราได้เนี่ยเอาจริงๆก็มาเร็วครับสิบนาทีเป็นการครอสเข้ามาและโหม่งของฮันโก้ครับ ก็ถือว่าเป็นการครอสที่แม่นยำแล้วก็โหม่งแบบสวยงามสองคนนี้เนี่ยจะคลิกกันมากนะในรายของการเตะมุมนะครับและก็ลูกยิงของเอราวัณจังหวะนี้หลุดขึ้นมาครับไม่เปิดให้ใครจังหวะนี้ซัดเองด้วยเท้าขวาครับ ก็ถือว่าเลือกเพลย์เล่นได้ดีครับปกติต้องเอี้ยวซ้ายครับหลังๆเนี่ยเขาจับทางได้ก็ต้องยิงด้วยขวาบ้างเลยครับและในเกมที่สองครับโอ้โหเราก็เกือบจะมาได้ดีแล้วนะซึ่งในเกมที่สองครับโอ้โหถือว่านิวคาสเซิลมาได้ดีนะครับผมเริ่มยิงก่อนที่อีซักและก็มาตินครับแต่ว่าความเฟอะฟะของกองหลังนะครับก็ยังคงทำให้เราเสียประตูสามลูกในครึ่งหลังซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าก็ยังแก้ไม่ตกนะครับเรียบร้อยครับกลายเป็นว่าคู่เอเวอร์ตันจะได้ชิงกับอาร์เซนอลนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่า นิวคาสเซิลเนี่ยมีปัญหากับการเจอเอเวอร์ตันนะ คือเหมือนทีมแพ้ทางอ่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันแพ้ทางอย่างไรใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูฮะเดี๋ยวทุกคนดูเอเวอร์ตันนะครับผมโดยเฉพาะเอาเป็นตัวรุกแล้วกันนะครับตันเนี่ยมีกองหน้าอย่างเบโต้ครับซึ่งตัวใหญ่มากๆเป็นของสแลงของกองหลังนิวคาสเซิลเลยนะครับไอ้เจ้ากอนดูเนี่ยลูเซียโนกอนดูเนี่ยคือแม่งก็ใหญ่และสูงเหมือนกัน <laughs> คือสองคนแล้วนะที่ใหญ่ครับนอกจากนั้นนะครับผมยังมีปัญหากับการต้องป้องกันเจอกับออนยันโก้อีกครับโอ้โหไทเลอร์ออนยันโก้นี่ก็คือเป็นกองกลางที่โคตรสูงใหญ่เช่นเดียวกันนะครับอีกหนึ่งคนนะครับคือแดนนิสซากาเรียคือนักเตะที่เอเวอร์ตันมีหลายๆคนเนี่ยมันทำให้นิวคาสเซิลเล่นลำบากเพราะว่าในเรื่องของ physical เนี่ยเราสู้เขายากครับเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับผม squad สามสิบสองคนยังไม่ได้มีเพิ่มเติมนะ ในรายของเซนเตอร์ก็ยังคงเป็นชุดเดิมครับประตูก็ยังเป็นสองคนเดิมนะครับเซตกองกลางก็ยังคงเป็นเซตเดิมนะครับผมและก็ในส่วนของตัวรุกกองหน้าเนี่ยก็จะมีแค่อเล็กซานเดอร์อีซักนะ เดี๋ยวมาดูครับว่าสิบชั่วโมงสุดท้ายจะมี surprise deal หรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่มีนะครับก็ภาวนาอย่างเดียวว่าอย่ามีออกแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ทีมกำลังลงตัวนะอย่าทำให้ทีมเป๋ก็พอ นิวคาสเซิลเนี่ยมีข่าวลือนะครับทางด้านของกุสตาโวซานะครับเป็นกองกลาง ซี เอ็ม กึ่งกลางรุกนะจากแอตเลติโกมาดริดตัวนี้ผมไม่เคยเห็นฟอร์มแต่ว่าถ้าได้เข้ามาก็ดีนะครับ และก็ล่าสุดครับนิวคาสเซิลปล่อยทางด้านของจานชิลแมนครับออกไปยืมตัวนะอันนี้โอเคไม่ได้กระทบ squad แน่นอนเพราะว่า ทั้งฤดูกาลผมยังไม่เคยได้เห็นเขาเล่นเลยนะครับอันนี้เข้าใจได้ในตำแหน่งปีกขวาทับ กับทางด้านเอราวันด้วยนะฮะ เข้าสู่ช่วงสองชั่วโมงสุดท้ายครับก็ยังเป็นข่าวลืออยู่นะนักเตะหลายๆคนอันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้หรือเปล่าครับ และก็ปิดตลาดลงเรียบร้อยครับทุกคนและแน่นอนนะครับผมนักเตะที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็นกุสตาโวซานะครับกองกลางจาก ประเทศโปรตุเกสครับเป็นเพียงคนเดียวนะครับเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะมีข่าวกับลุยส์ฮอลในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่สุดท้ายน่าจะไม่ได้เสริมเข้ามานะครับทุกคน ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เราจะมีคิวเจอกับสเปอร์ในเกมถัดไปครับเกมนี้สำคัญนะครับถึงแม้ณวันนี้นะครับสเปอร์จะถูกล่วงหล่นไปอันดับที่สามเรียบร้อยแต่ว่า อย่างไรก็ตามครับก็เป็นคู่ต่อกรที่อันตรายครับถ้าเกิดเราทิ้งห่างได้โดยการชนะเนี่ยก็จะเป็นภาษีที่ดีขึ้นนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยแอบน่ากลัวนะเพราะเกมที่แล้วเนี่ยระหว่างให้เขาแพ้เชลซีแต่ว่าดันชนะเฉยเลยครับโอ้โหก็ต้องมารอรับชมครับว่าเกมนี้กับสเปอร์เราจะผ่านไปได้หรือเปล่าครับ เกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นทีมหัวตารางทั้งคู่นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็ถือว่ามาได้ไกลแล้วนะสำหรับปีนี้ครับในครึ่งฤดูกาลผ่านเนี่ย ก็ยังรั้งจ่าฝูงได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกครึ่งฤดูกาลก็ต้องรักษามาตรฐานให้ได้ครับส่วนสเปอร์ก็เป็นทีมที่น่ากลัวเช่นเดียวกันครับ อะไรครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับต้องหาสามแต้มไม่ได้ครับในเกมนี้ของนิวคาสเซิลครับ เพื่อที่จะรั้งอันดับที่หนึ่งต่อไปแล้วก็หนีห่างสเปอร์รวมถึงอาร์เซนอลด้วยขอเข้าด้านในครับโอ้โหแล้วเขาจะบีบเราเร็วจังหวะนี้เรา sprint หนีมาแล้วอีซักหักไปไม่ได้ครับรูเชฟสกี้ลุมแล้ว เขากลับมาตั้งกันที่สโตนเลยครับครับซอดึงมินขึ้นมาด้านข้างจี้จี้ต้องลองให้ได้ยิงไกลๆเอาบอลฉลับโอ้โหเกือบไปโอ้นึกว่าไม่ล้ำเลยครับโอ้โหตกใจหมดเลยอะแต่ยืนนี่คือล้ำชัดเจนแน่ๆครับผมว่าทันหลำไปเยอะจะได้ของชลาเกอร์ แล้วซอดึงมินกระชากหนีมาเอราวันลงมาตามตามสุดๆเอราวันจังหวะนี้ใส่เลยครับโอ้โห ว่าโดนบอลนะจาน โอ้โหจานมองว่ามันเข้าหนักไปหน่อยแต่ว่าเรานี่ก็ตามสุดเหมือนกัน เอาละครับซอนหยอดชิปชิปเข้ามามงออกมาได้แล้วจังหวะที่สองมาถูกคนด้วยเอราวันเอราวันโอ้โห ตัดแบบไม่คิดชีวิตเลยครับหน้า โอ้มาเซลหลุยครับ ตัดแบบรู้เรื่องเลยคือตัดแล้วอยู่จังหวะเนี้ย เพราะเอราวันเตรียมไปแล้วครับคนเดียวก็ไปครับแต่ว่ามาเซลหลุยเอาเรื่องครับตัดอยู่เลย เอาละครับว่ากันต่ออีกสี่สิบห้านาทีในครึ่งหลังครับ ต้องพยายาม พยายามจะเอาประตูให้ได้แล้วเจ้านี้ปั๊มสวยครับอ้าวได้สวนเหมือนกันมาที่อีซักอีซักจี้ไปซ้ายเราอยู่ขวาฝากต่อมาจังหวะนี้กอร์ดอนแทงอ้อมมาสวยหลุดมาเลยเอราวันแล้วโดนสะกิดนิดนึงโอ้โหโจโซนเก่าจัดวานบิสซาก้าแก้มาแล้วปาดต่อมาสวยครับ ไปตรงกลางจี้มาดิแล้วกอร์ดอนยกขวามาให้เอราวันสวยๆจังหวะนี้จับบอลลงแม่นๆครับเอราวันจี้แล้วเอราวันจี้เข้าด้านในไม่มีใครตับเอาแล้วเข้าประตูไปเลยโอ้โห โอ้ประตูนี้ถือว่ามีโชคเหมือนกัน คือเอราวันเนี่ยภาพแบบนี้ทุกคนจะเห็นได้บ่อยหลายๆเกมแล้วคือขึ้นมาแล้วมาคนเดียวครับไอ้ตรงกลางเนี่ยตามมาไม่ทันครับเราก็ต้องหาจังหวะทำซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ยิงเผื่อเหลือเผื่อขาดไปแล้วแต่ว่า ผู้รักษาประตูของสเปอร์เขาพลาดครับทำบอลทะลักเข้าประตูเฉยเลยโอ้โหนี่มีดวงเลยครับเนี่ย มาเลยครับอย่างนี้นี่คือน่าจะมาเลยครับนิวคาสเซิล เอ้าเอวานิสันครับขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้โดนลุมสอง แล้วฮันโก้ยกขึ้นมาจังหวะนี้แตะหนีมาสวยๆแล้วด้านหน้ามีอีซักรอเยอะไปแล้วอีซัก อีซักครับกระชากไปแล้วเราเติมเข้ามาวงในสวยๆรอมาได้ดีหลุดมาเอราวันเอราวันรอตรงกลางแล้วเรียบร้อยโอ้โห เอาจนได้ครับสองประตูต่อศูนย์จากการโต้กลับ ลูกนี้เพื่อนเติมขึ้นมาทันครับคือถ้าเพื่อนเติมขึ้นมาทันเนี่ยภาพแบบนี้มันจะเห็นบ่อยๆคือเรากะ cut back ให้ทุกคนอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่นักเตะเห็นแก่ตัวนะแต่ว่าบางครั้งนะทุกคนเราหันกลับมาเนี่ยมีแต่ฝั่งตรงข้ามมายืนเป็นเซนเตอร์ สามสี่ คน เราก็ต้องยิงอะนะ แต่ว่าจังหวะนี้เพื่อนขึ้นมาทันครับแล้วก็ได้เป็น สองศูนย์ เลย ฟานไดครับโดนบีบสองยังแก้ได้อยู่ แล้วจังหวะนี้โถมโถมเข้าใส่โอ้โหแอบมาจากด้านหลังแล้วก็จบลงตรงนี้เลย เป็นนิวคาสเซิลครับโอ้บุกมาชนะได้ สองศูนย์ ครับเป็นสามแต้มที่ เรียกว่าสำคัญมากครับ นิวคาสเซิลก็จะรั้งจ่าฝูงต่อไปครับแล้วก็นำห่างสเปอร์อันดับที่สามออกไปอีกครับ ก็ถือว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีนี้ก็มีลุ้นแน่ๆแล้วครับเต็มตัวสรุปในเดือนที่ผ่านมาครับเราเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเสมอกับเลสเตอร์นะครับชนะสเปอร์ถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับสรุปนะครับผมผ่านมา ยี่สิบห้า เกมตอนนี้อาร์เซนอลนำอันดับที่หนึ่งครับห้าสิบหกแต้มนิวคาสเซิลอันดับที่สองครับห้าสิบสี่แต้มและสเปอร์สี่สิบเก้าแมนยูสี่สิบเจ็ดตามลำดับไล่ลงมาเรื่อยๆนั่นเองครับก็ถือว่านิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะเป็นคู่โจทย์หลักๆเลยนะในฤดูกาลนี้ที่อาจจะได้แย่งแชมป์กันจริงๆจังๆนะครับซึ่งก็โค้งสุดท้ายแล้วนะเหลืออีกไม่กี่เกมแล้วครับก็จะได้รู้ผลเลยครับว่าฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นของใครครับเอาละครับผลการจับสลากยูโรปาลีกน่าจะมาเลยครับเราไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าว่าเราจะได้เจอกับใครในรอบน็อกเอาท์นะครับและยูโรปาลีกเราเจอกับทางด้านของยูเวนตุสเหรอโอ้โห แอบแข็งเหมือนกันนะ แอบแข็งเหมือนกันนะครับยูเวนตุส ในฤดูกาลนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเป็นรองจ่าฝูงด้วยนะครับโดย เอฟ เอ คัพนะเราก็มาสุดทางได้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศครับก็ต้องยอมรับว่าเราแพ้ทางเอเวอร์ตันจริงๆครับทั้งไปทั้งกลับเราแพ้รวดเลยครับแต่ก็ เอฟ เอ คัพก็ยังคงอยู่ในเส้นในทางครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังคงได้ลุ้นแชมป์อยู่ครับใครชื่นชอบเอราวัณอย่าลืมกดไลค์ด้วยเลยกันนะครับตอนนี้มาในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นและซึ่งแน่นอนนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนน่าจะตั้งตารอทีมใหม่ของเอราวัณกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันต่อได้ในเขตชุมชนด้วยนะครับไปโหวตกันด้วยนะว่าทีมใหม่ของเอราวัณจะเป็นทีมไหนนะครับผมก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยวันนี้ครับช่อง Bigbosswtf ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ